จอดไปก่อนนะ สายจอดนะครับ เดี๋ยวต้องจอดไปก่อนนะครับ พักขี่ก่อนนะ ช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิปเพราะว่าไม่ได้ขี่ไปไหนนะครับ สำหรับสายจอดก็ หลักๆของผมก็คือใช้ stand ไหนๆก็จอดแล้วก็ถ่ายคลิปแนะนำสายจอดแล้วกัน ก็สำหรับผมก็ สิ่งสำคัญก็คือ ไม่รู้สำคัญไม่สำคัญนะ แต่ผมว่ามันต้องมีก็ stand ยกหน้ายกหลังนะครับ ก็ไม่ให้ ความเสียหายของยางเนี่ย ไม่ให้มัน แบนเฉพาะที่อยู่กับพื้นนะ อันนี้เราก็ยกขึ้น และอีกอย่างคือเวลาเรา service หรือเราล้างรถอะไรเงี้ยมันก็ง่าย ถ้ามี stand หน้าหลังก็ดีนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ น้ำมันเต็มถังครับ อย่าลืมสำคัญนะสำหรับใครที่จอดนะครับ ก็อย่าลืมเติมน้ำมันเต็มถังนะครับ เพราะว่ามันไม่เคยมีเคสว่า จอดแล้วสนิมขึ้นถังนะฮะ ก็เติมน้ำมันเต็มถังไว้ครับสำหรับใครเป็นสายจอดนะ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวก็จะล้างโซ่ เดี๋ยววันหน้าค่อยมาล้างโซ่นะฮะ ก็ไม่มีอะไรครับ มีแค่นี้